ความรู้สึก เศร้า ที่ เพื่อนรักผมได้ ฌาปนกิจร่าง เป็นเถ้าถ่านวันนี้ ซึ่งไม่เห็นหน้าเขาอีกต่อไปแล้ว ตอนที่สวดอยู่เราก็ยัง เห็นเขาอยู่เมื่อ100 วันที่แล้วนะครับ ก็รู้สึก ตื้นตันพูดไม่ออกนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนนี้ เป็นที่ของคุณดวงเดือนก็มีอยู่3 ไร่ นะครับ จากการที่สรพงษ์เนี่ย เขาก็เป็นคู่ชีวิตกับคุณดวงเดือน แล้วเขาก็อยากจะสร้างสิ่งที่ เป็นอนุสรณ์เป็น อะไร ที่ระลึก ให้กับ พุทธศาสนาแล้วก็ คุณดวงเดือนด้วยเขาก็เลยมาทำตรงนี้ให้เป็นอุทยานสมเด็จหลวงปู่โตนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ เราขยายพื้นที่ไปก็ประมาณ 170 กว่าไร่นะครับ ซึ่ง เพียงพอที่จะ ทำ องค์พระนอนต่อเป็นพระนอนที่ ใหญ่ที่สุดในโลกตรงนี้นะฮะจะเริ่มจะทำตรงที่ก็ ฌาปนกิจร่างของคุณสรพงษ์ตรงนี้เลยนะครับ เป็นพระนอนที่ยาว 90 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ศีรษะพระเนี่ยเดี๋ยวกลางวันคุณจะเห็นว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแต่แค่ส่วนนี้นะครับ ก็ยังหวั่นอยู่ว่า จะเสร็จไหม เพราะเหลือ คุณดวงเดือนคนเดียว แต่ผมดูปฏิภาณซึ่งจิตใจ ของคุณดวงเดือนแล้วเนี่ย น่าจะทำได้ครับ น่าจะทำได้ เพราะว่าวันนี้เขาทำปรำ พิธี เพื่อจะ สร้างพระนอนตรงนี้แหละ ทำปรำพิธีเตรียมไว้เพื่อจะให้บุคคลสำคัญขึ้นมาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่ง มีอะไรที่ผมจะสานต่อได้ ผมก็จะช่วยทำต่อไปนะครับ เพราะว่าทุกคนในเกิดมาเนี่ยเลือกที่จะรับนับถือศาสนาไหนก็ได้นะครับ ซึ่ง เราถือมันว่า เป็น เขาเรียกฝรั่งเรียก We are the world นะครับเราเป็น เรือนร่างเดียวกันทั้งโลกเลย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร อยู่ที่สมอง สั่งงานมาว่า